อ่ะโอเคนะครับอ่ะใครมาแล้วนะครับหยิบสมุดจดเลยนะครับคราวเมื่อกี้เราเรียนเรื่องของซ้ำใช่ไหมอ่ะนะครับเดี๋ยวขอพี่คุย เอ็น ซี อาร์ สักเล็กน้อยถือเป็นการทบทวนนะครับอ่านะครับการเลือกเอาเลยนะครับการเลือกนะครับถ้าเป็นฝรั่งนี่บางเล่มเขาเรียก choosing เลยนะครับ เอ่อการเลือกนะครับที่เราเรียนนะครับเป็นเรื่องของ combination อ่า combinatoric นะครับเป็นเรื่อง combination จดไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะได้มีที่อ้างอิงนะครับ เอ่อเข้าใจว่าพวกเรานะครับเคยเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเลือกนะครับมาตั้งแต่ม ห้านะครับแล้วก็เมื่อกี้เท่าที่ลองสอน สองสาม แบบฝึกหัดดูท่าทางหลายคนส่วนใหญ่ก็พอจำของเก่าได้บ้างนะครับพี่สรุปสั้นๆเลยนะครับถ้าเป็นสัญลักษณ์ เอ็น ซี อาร์ นะครับ เอ็น ซี อาร์ นะครับใครเรียนติวเตอร์มานะครับพี่ว่าส่วนใหญ่พี่จะเขียนเป็นแบบนี้ให้เราเห็นมากกว่านะครับบางโรงเรียนคุณครูจะเขียนเป็น ซี เอ็น อาร์ แบบนี้มีไหม ก็มีนะครับบางโรงเรียนคุณครูจะเขียนเป็นวงเล็บใช่ไหมครับแล้วก็เขียนแบบนี้ก็มีใช่ไหมครับงั้นน้องเคยเขียนแบบไหนนะครับน้องเคยถนัดแบบไหนก็ตามสะดวกนะครับแต่พี่ว่าพี่ถนัดแบบนี้นะครับ เอ็น ซี อาร์ ตามสูตรครับมีค่าเท่ากับนะครับข้างบนจำได้ไหมก็จะเป็น n fact นะครับข้างล่างก็จะเป็น n ลบ r fact แล้วก็ r fact นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับถามว่า เอ็น ซี อาร์ ตัวนี้นะครับเราใช้เมื่อไหร่นะครับเราบอกว่าเราใช้ในกรณีที่มีนะครับอย่างนี้เลยนะมี ของนะครับมีของนะครับแตกต่างกันต้องเน้นด้วยนะครับเป็นของแตกต่างกันนะครับ n ชิ้นนะครับอ่าแล้วทำการเลือกมานะครับ r ชิ้นนะครับอ่านะครับต้องเน้นว่าของต้องต่างกันทั้งหมดแปลว่าถ้าเป็นของซ้ำนะครับเราใช้ เอ็น ซี อาร์ ไม่ได้นะครับถ้ามีของทั้งหมดแตกต่างกัน n ชิ้นนะครับเลือกมา r ชิ้นนะครับอ่าเราจะสามารถเลือกมาได้นะครับ เอ็น ซี อาร์ วิธีนะครับอ่าโอเคนะก็ประมาณคล้ายๆแบบนี้นะครับ ใครยังไม่ค่อยคุ้น เอ็น ซี อาร์ นะครับก็จะแนะนำว่าถ้าสมมุติตัวอย่างเช่นพี่ไปเร็วๆย่อๆเลยนะครับจะได้พอเห็นภาพนะครับเรามีเพื่อนอยู่สี่คนนะครับชื่อว่า A B C D ใช่ไหมถ้าพี่บอกว่าสั่งให้น้องทำการเลือกเพื่อนมาสองคนนะครับเลือกเพื่อนมาสองคนใช่ไหมครับมีคนทั้งหมดสี่คนนะครับ A B C D ถ้าบอกว่าเลือกมาทั้งหมดสองคนเราจะบอกว่าสี่คน A B C D ก็ถือเป็นของแตกต่างกันทั้งหมดสี่ชิ้นสี่ชิ้นถ้าเลือกมาสองชิ้นตามกฎก็จะกลายเป็นสี่แล้วก็ สี่ สองนะครับใน A B C D ถ้าเลือกมาสองชิ้นสองคน วิธีที่เลือกมาก็จะมีเลือก A B ใช่ไหมจับคู่ A B นะครับเลือก A C นะครับจับคู่ A C นะครับเลือก A D นะครับก็จับคู่ A D นะครับเลือก B C นะครับก็จับ B C นะครับเลือก B D นะครับก็จับ B D นะครับแล้วสุดท้ายก็ C D นะครับอ่าเรียบร้อยซึ่งหมดนี้ครับจำนวนวิธีนะครับก็คือ สี่ C สอง พอดีใช่ไหมเป็นสี่ fact ส่วนด้วยสอง fact สอง fact นะครับอ่าเอาย่อๆเลยนะเออนะครับงั้นเวลาเราเลือกของมานะครับอาจจะมีเท่าไหร่ก็ตามนะครับเลือกมาก็ใช้ เอ็น ซี อาร์ ก็จะเป็นสูตรที่สะดวกดีนะครับเออ อย่างเมื่อกี้ที่เราเรียนอะไรนะมีอะไรนะวิดีโอเทปใช่ไหมเออสิบเอ็ดม้วนต่างกันนะครับถ้าสิบเอ็ดม้วนต่างกันเนี่ยใช้ เอ็น ซี อาร์ ได้ ถ้ามีตั๋วหนังเหมือนกันสิบเอ็ดใบอย่างเงี้ยเลือกไม่ได้ใช่ไหมเออใช้ เอ็น ซี อาร์ ไม่ได้นะครับเพราะว่าของมันเหมือนกันนะครับงั้นต้องรู้เงื่อนไขด้วย แปลว่าถ้าต้องมีวิดีโอเทปสิบเอ็ดม้วนต่างกันเลือกมาดูห้าม้วนมันก็เป็นสิบเอ็ด สี่ ห้าอะไรประมาณนี้นะครับอ่าโอเคนะเวลาแจกแจงก็จะพบว่ามีอย่างเงี้ย เอ บี เอ ซี เอ ดี ไล่เลือกมานะครับเออสิ่งที่จะย้ำเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น ซี อาร์ ก็คือเวลาน้องเลือก เอ บี ใช่ไหมครับเราได้ เอ บี นับแค่วิธีเดียวนะครับนับ เอ บี อย่างเดียว เอ บี กับ บี เอ ถือว่าเป็นวิธีเดียวกันนะครับเออเลือกเพื่อนมาสองคนใช่ไหมเลือกจุ๊บแจงกับน้อยหนาเลือกน้อยหนากับจุ๊บแจงเนี่ยนะครับยังไงก็เลือกสองคนนี้อยู่ดีใช่ไหมครับก็คือเหมือนกัน พี่ให้น้องเลือกปากกาไปกลับบ้านสองด้ามเลือกดำแดงกับน้องเลือกแดงดำอย่างเงี้ยถือว่าเหมือนกันนะครับเอออย่างเงี้ยใช้ เอ็น ซี อาร์ นะครับเออ แต่ถ้าดำเป็นประธานบริษัทแล้วแดงเป็นภารโรงสลับกันแดงเป็นประธานบริษัทกับดำเป็นภารโรงนี่เหมือนกันไหมไม่เหมือนนี้ใช้ เอ็น ซี อาร์ ไม่ได้นะครับ เอ็น ซี อาร์ จะใช้ได้เมื่อ สลับตำแหน่งกันแล้วเหมือนกันนะครับเออนะครับอ่าโอเคนะ ดูโจทย์ดีกว่าพูดไปนะพอเจอโจทย์มันก็งงอยู่ดีเนาะเออไปดูโจทย์ดีกว่านะครับอ่าเปิดมาหน้าสิบห้าอ่าใครมาแล้วนะครับพี่ต่อเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วตอนต้นไอ้ดิวสองดิวสามพี่ดันไปเพิ่มโจทย์ไว้เยอะ แต่พี่ว่าเพิ่มเยอะๆก็อัดมาเยอะๆเนาะ อ่ะเปิดมาหน้าสิบห้าข้อที่หนึ่งนะครับดูซิว่าเวลาที่เหลือเราจะได้สักกี่ดิว เอาสักสิบแปดเนาะ โอ้ย <laughs> โอ้ยนะครับแม่เรียนไปมีโอมีโอย <coughs> อ่าบางคนจับปากกาไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะว่าต้องเอามือแกะนะครับอ่านะครับแล้วเวลาแกะพลาสติกมันมีเสียงไงก๊อบก๊อบใช่ไหมก็ต้องแกะเบาๆใช่ไหมเออนะครับกลัวเพื่อนแย่งนะครับอ่า บางคนก็เลยเอาขนมนะครับขนมปงขนมปังนะ อมทั้งชิ้นก่อนอ่ะเธออยากกินฉันให้เธอแต่อมทั้งชิ้นแล้วนะเธอเอาไปสิโอ้โหออกมาน้ำลายนี่เยิ้มไหลไม่เชียวนะครับเออ พี่ขาหนูไม่ซกมกอย่างนั้นนะคะหนูเคี้ยวก่อนค่ะแล้วขายเพื่อน เธอเธอกินไหมนี่นะครับ เมื่อก่อนตอนประถมเรียนโรงเรียนวัดเออนะครับพ่อส่งไปโรงเรียนวัดพอย้ายบ้านมาไม่รู้จักใครส่งไปโรงเรียนวัดโอ้ไปเจอเพื่อนนะโอ้สุดๆเลยอ่ะไอ้พวกที่แบบอะไรนะเด็กวัดอ่ะที่เวลามันก็ชวนไปไปไปเลยไปอะไรบิณฑบาตอ่ะเออนะครับแล้วเมื่อก่อนบิณฑบาตของมันไม่เยอะถ้าได้ของดีๆมันก็จะจองกันวิธีการจองถุยน้ำลายใส่ ครับสมมติมีขนมอร่อยอร่อยแบบไม่ค่อยได้เคยกินนะอะไรเงี้ยแล้วเขาบิณฑบาตมาเงี้ยนะครับอยากกินก็ถุยน้ำลายใส่ทุยทุยทุยจองก่อนนะครับเออใครจะเอาไปไม่ว่ากูถุยไว้แหละ เอออะไรเงี้ยนะครับสนุกดีสนุกดีนะครับเออนะครับ <coughs> วันดีคืนดีเข้าไปในวัดก็เจอคนกำลังหั่นกัญชานะครับสูบกันเพลินเลยนะครับเออนะครับเฮโรอีนเฮโรอีนนี่พี่เห็นตั้งแต่เด็กเลยนะคือแบบเออนะครับก็เข้าใจก็เข้าใจอ่ะข้อหนึ่งข้อหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นยาบ้าหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนประเภทนะครับเพราะเมื่อก่อนนี่เฮโรอีนนี่โอ้โหจับได้นี่โทษหนักมากยาบ้านี่พวกอะไรนะพวกคนขับรถบรรทุกชอบกินเมื่อก่อนนะเออนักเรียนนักศึกษาเมื่อก่อนมันมันไม่ระบาดขนาดนี้นะครับเออเพราะว่าเมื่อก่อนนี่มีแต่พวกคนขับรถบรรทุกจะขับแบบพอเวลาเขาขับรถบรรทุกเนี่ยเงินที่เขาได้นี่คือจำนวนรอบที่เขาวิ่งนึกออกป่ะหรือแต่เขาวิ่งหนึ่งรอบเขาก็ได้ x บาทถ้าวิ่งไปกลับเขาก็ได้ สอง เอ็กซ์ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามวิ่งให้ได้เยอะๆนะครับคราวนี้มันวิ่งแล้วมันก็ถ้าคนขับคนขับรถจะรู้ง่วงแล้วก็หลับพี่ในชีวิตนะครับเคยหลับในเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับ ถนนเป็นอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็วิ่งเลนขวาธรรมดาพี่นะครับถนนอย่างงี้ใช่ไหมนะครับพี่ก็เล่นเลนขวารู้สึกตัวอีกทีอ่ะพี่มาอยู่ข้างแล้วอะ แล้วตรงนี้มันเป็นมันเป็นอะไรนะมันมันเป็นเป็นเป็นลูกรังอะครับมันกึกกึกกึกเราก็งงกึกกึกกึกก็ลืมตามาเอ้าอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ คือจากนี่มานี่อะครับมันมันไม่มีความรับรู้อะไรเลยอะมันหายไปเลยเพราะว่าไม่ได้นอนแต่ว่าขับรถเป็นคนเดียวก็ขับไปเรื่อยๆนะครับอุตส่าห์ขับช้าๆแล้วนะรู้ตัวอีกทีก็กึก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 พอมันสั่นไงมันก็ตื่นนะครับพอตื่นเสร็จเอ้ากูมาตรงนี้ได้ไงวะเออนะครับแล้วแบบโอ้แล้วมันแล้วแวบแรกคือแบบโหถ้าเมื่อกี้มึงมาทางนี้นะคือในใจคิดเลยว่าถ้ามีรถสวนมาหรือว่าแซงมาใช่ไหมคือตายเรียบร้อยอะแล้วไม่ใช่กูคนเดียวอะเมียกูด้วยอะ คือทั้งคันเลยอะครับแล้วพี่ขับอยู่คนเดียวไงคือตายหมดเลยนะคือแบบแล้วพอพอรู้สึกว่าจะตายหมดเลยปุ๊บมัน alert เลยนะมันตื่นเลยอะครับเราไม่ง่วงเลยขับต่อยาวเลย ขับยาวเลยคราวนี้นะครับเออนะครับ อาจจะวาร์ปก็ได้เออใช่ใช่ไหมอาจจะวาร์ปว่ะ ตลกนะมึงตลก เคยขับยางระเบิดทีหนึ่ง ขับไปสระบุรีนี่แหละขับแล้วก็ยางหน้าขวานะครับบึ้มรถหมุนฟิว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 แล้วก็จอด นะครับก็ไม่ตายนะครับแม่บางคนบอกว่าเสียดายใช่ไหม ไอ้สัตว์นะครับ <laughs> ข้อหนึ่งข้อหนึ่งโอ้ยพี่เคยโหอายุปูนเนี่ยเคยหมดทุกอย่างแล้วแหละแม่งนะครับเออก็ไม่รู้นะบางคนมันก็บทมันจะตายง่ายก็ตายง่ายๆเนาะเอาเมื่อกี้ฟังข่าวใช่ไหมน้องอะไรนะ ที่ดารา น้องอินน้องอินที่แบบน่ารักน่ารักเคยแต่ไม่รู้อะครับเออตายแล้วนะครับเออขับรถชนรถชนเมื่อกี้นะครับเขาบอกรถชนตายแล้วพี่ฮะโอ้เนาะคนเราอยากตายก็ตายง่ายๆเลยเนาะ ระวังนะ <laughs> แต่เขาบอกคนคนโดนช่งโดนแช่งเนี่ยส่วนใหญ่แม่งหนังเหนียวเออนะครับ อ่ะไปสนใจเขาเลยเดี๋ยวเราก็ตามเข้าไปแล้วแหละนะครับ ข้อหนึ่ง กล่องใบหนึ่งมีปากกาสีขาวห้าด้าม อ่ะพอพอพอปากกาสีขาวห้าด้ามนะครับอ่าแล้วก็มีปากกาสีเหลืองสี่ด้ามนะครับเอาขาวห้าเหลืองสี่นะครับขาวห้าเหลืองสี่นะครับปนกันอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวข้อสอบถามรวมกันมีกี่ด้ามงงเลยนะครับอ่านะครับข้อนี้กี่ด้าม เก้าด้ามใช่ไหมเก้าด้ามนะครับหยิบปากกามาสองด้ามอย่างสุ่มๆนะครับหยิบปากกาสองด้ามนะครับหยิบสองด้ามมาอย่างสุ่มๆใช่ไหมเคยเจอเด็กบอกให้ใช้ เอ็น ซี อาร์ มันบอกไม่ได้ข้อนี้ไม่ใช่การเลือกข้อนี้เป็นการหยิบ ถ้ากูต้องมานั่งทะเลาะกับมึงนะกูไม่ต้องสอนหนังสือละนะครับเออมึงอย่าทำอะไรเรื่องของมึงเลยนะครับเอาที่มึงสบายใจเนี่ยนะครับเออนะครับก็เป็น N หยิบ R ก็ได้นะครับเออนะครับข้อนี้เขาบอกว่าจงหาจำนวนวิธีที่จะได้ปากกาสองด้ามเป็นสีเดียวกันขีดเส้นใต้ครับสีเดียวกัน สีเดียวกันเดาได้ใช่ไหมครับถ้าหยิบปากกาสองด้ามเป็นสีเดียวกันคิดรวดเดียวไม่ได้หรอกเราจะต้องทำยังไง แบ่งกรณีสำหรับข้อนี้ตอบไวๆแบ่งเป็นกี่กรณี สองกรณีดีมากกรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่หนึ่ง สองด้ามที่หยิบมาใช่ไหมครับสีเดียวกันคือสีขาวทั้งสองด้ามหยิบได้สีขาวทั้งสองด้ามน้องครับและกรณีที่สองอ่าพี่เขียนเป็นกรณีก่อนนะครับกรณีที่สองก็คือสองด้ามที่หยิบมาเป็นสี เหลืองนะครับเป็นสีเหลืองทั้งสองด้ามใช่ไหมครับกรณีที่หนึ่งหยิบสีขาวทั้งสองด้ามตอบจอดด้วยทั้งหมดสีขาวมีกี่ด้ามห้าด้ามห้าด้ามนี้ต้องหยิบมากี่ด้ามสองด้ามที่บ้านเรียกห้า สี่ สองจบใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่ค่อยคูณเลขให้ดูนะในขณะที่สีเหลือง สีเหลืองมีทั้งหมดกี่ด้ามสี่ด้ามสี่ด้ามนี้เลือกมากี่ด้ามสองด้ามกลายเป็นสี่ สี่ สองใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่คิดเลขเสร็จห้า สี่ สองกับสี่ สี่ สองน้องต้องทำอะไรกันบวกกันใช่ไหมครับเป็นคำตอบนะครับขอว่าข้อแรกพี่แทนสูตรรอเพื่อนก่อนนะครับห้า สี่ สองตามสูตรข้างบนกี่แฟก ห้าแฟกข้างล่างเอาบนลบล่างพี่ทำงี้นะบนลบล่างห้าลบสองได้สามแฟกข้างล่างได้สองแฟกเรียบร้อยครับเป็นห้าแฟกส่วนสามแฟกสองแฟกใช่ไหมครับเราคูณเลขห้าแฟกก็จะกลายเป็นห้าคูณสี่ใช่ไหมครับจริงๆต้องคูณด้วยสามแฟกแต่มันจะตัดตัดเสร็จก็ส่วนด้วยสองนะครับห้าคูณสี่ส่วนสองคิดเลขเป็นสิบวิธีครับสีขาวสองด้ามหยิบได้สิบ ใช่ไหม ส่วน สี่ สี่ สอง ครับเราบอกว่า สี่ สี่ สอง ตามสูตรก่อนข้างบนจะเป็นสี่แฟกบนลบล่างสี่ลบสองได้สองแฟกข้างล่างอีกสองแฟกนะครับกระจายไปสี่แฟกคือสี่คูณสามจริงๆต้องคูณอีกสองแฟกแต่พี่ตัดเลยนะครับแล้วพี่ก็หารด้วยสองแฟกคือสองนะครับสี่คูณสามส่วนสองตัดกันได้หกนะครับกลายเป็นหกวิธีใช่ไหมเรามีข้างบนสิบวิธีเรามีข้างล่างหกวิธีจับทำอะหยังกัน บวกกันนะครับเพราะคนละกรณีนะครับหยิบปากกาครบสองด้ามงานจบเรียบร้อยสิบกับหกบวกกันข้อนี้คำตอบตอบสิบหกโอเคนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับพี่ผ่านไปเลยนะอ่านะครับ <coughs> ต่อไปข้อ เอ๊ะสิบหกตอบ choice อะไร อ่าตอบ choice สามมันมัน choice มันกระโดดไปกระโดดมาเนาะ choice หนึ่งสิบสอง choice สองหกสิบ พอ choice สามมันเหลือสิบหก เออมันไม่เรียงให้เราเลยเนาะ อ่ะช่างมันข้อสองโอ้โหเลขเบลเฮิมเลย ข้อสองเอ็นทานปีพี่สอบ จำเลขได้เลยข้อนี้ จำ choice ได้ด้วย ข้อสองเอาจัดมา อ่าอันนี้พี่ลบแล้วนะครับ โรงงานแกะสลักไม้เอาใครทำได้ทำเลยครับ ใครทำได้ทำมาเลยครับตรงไหนที่มันยังง่ายๆขออนุญาตพูดเร็วนิดนึงนะครับ น้องก็รบกวนนะครับจดให้มันไวนิดนึงเดี๋ยวไปเจอข้อยากถ้าเวลาพี่เหลือเดี๋ยวพี่จะได้อธิบายเพิ่มโจทย์อะไรอย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวบางทีเราไปเสียเวลาข้อง่าย ข้อยากไม่เหลือเวลาเดี๋ยวก็ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้สอน มันจะได้ประโยชน์แบบพร้อมๆกันไงเยอะประโยชน์เยอะๆหน่อย ข้อที่สองบอกว่าโรงงานแกะสลักไม้แห่งหนึ่งมีคนงานทั้งหมดสิบห้าคนแบ่งเป็นหญิงหกมาแล้วนะครับมีคนงานหญิงหกคนและคนงานชายอีกเก้าคนนะครับรวมกันก็ สิบห้าคนทั้งโรงงานนะครับโอ้โรงงานใหญ่มาก ผู้จัดผู้จัดการนะครับผู้จัดการโรงงานนะครับรับงานมาสามชนิดโรโดยงานชนิดที่หนึ่งต้องใช้ผู้หญิงสามคนเอางานหนึ่งนะครับใช้ผู้หญิงสามงานชนิดที่หนึ่งนะครับต้องใช้ผู้หญิงนะครับอ่าหญิงนะสามคนใช่ไหมงานชนิดที่หนึ่งงานชนิดที่สองต้องใช้ผู้ชายห้าคนอ่านะครับสงสัยงานชนิดที่สองนี่ไอ้พวกแรงงานอะไรเนาะแบกหามอย่างนี้นะครับใช้ผู้ชายห้าคนส่วนงานชนิดที่สามใช้คนงานชายหรือหญิงก็ได้งานชนิดที่สามนะครับใช้ผู้ชายก็ได้ใช้ผู้หญิงก็ได้อันนี้ไม่ระบุเพศนะครับอีกสามคนนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับพี่ว่าแล้วจงหาจำนวนวิธีที่ผู้จัดการนะครับจะเลือกคนงานนะครับให้แกะสลักไม้นะครับเท่ากับข้อใดใช่ไหมครับอ่านโจทย์เสร็จแค่นี้รู้เลยไม่ต้องแยกกรณีข้อนี้แบ่งการทำงานไปกี่ขั้น สามขั้นขั้นแรกนะครับก็เป็นงานขั้นที่หนึ่งนะครับเขาต้องการผู้หญิงกี่คนนะครับสามช่วยพี่ไวๆผู้หญิงมีให้เลือกกี่คนครับหกใช่ไหมหกคนเลือกมาสามนะครับตอบหกสี่สามใช่ไหมขั้นที่หนึ่งจบใช่ไหมครับอ่าขั้นที่สองน้องครับเลือกงานเดียวมันยังไม่เสร็จงานทั้งหมดใช่ไหมเราต้องเลือกสามขั้นตอนนะครับงานขั้นที่สองงานขั้นที่สองบอกว่าต้องการผู้ชายอีกเท่าไหร่ ห้าแต่ตอนนี้มีผู้ชายให้เลือกกี่คนเก้านะครับแปลว่าผู้ชายเก้าคนเลือกมากี่คนห้านะครับตอบเก้า สี่ ห้าใช่ไหมครับงานจบหรือยังยังเหลืองานชนิดที่สามนะครับเดี๋ยวเผื่อเราไปใช่ไหมเรียนจบเป็นผู้จัดการโรงงานนะครับจะได้รู้ว่าเลือกกี่วิธี รู้ทำไมวะ <laughs> นะครับมันก็เรื่องมาเถอะนะครับเออนะครับน้องครับงานชนิดที่สามนะน้องครับคนทำงานทั้งหมดจริงๆผู้หญิงหกผู้ชายเก้าคนงานทั้งหมดจริงๆมีสิบห้าคนถูกไหมครับแต่ตอนนี้คนว่างงานจริงๆใช่สิบห้าไหมไม่เพราะว่างานชนิดที่หนึ่งใช้ผู้หญิงไปแล้วสามงานชนิดที่สองใช้ผู้ชายไปแล้วห้าแปลว่าผู้หญิงทั้งหมดหกใช้ไปแล้วสามเหลือผู้หญิงว่างงานอยู่สามเหลือผู้ชายว่างงานอยู่เท่าไหร่ สี่แปลว่าคนว่างงานจริงๆเหลือเท่าไหร่เจ็ดคนว่างงานทั้งหมดมีเจ็ดคนว่างงานมีเจ็ดงานชนิดที่สามใช้ชายก็ได้ใช้หญิงก็ได้อีกกี่คนสามแปลว่าเจ็ดคนนี้ต้องเลือกมาอีกสามนะครับเรียบร้อยครับตอบเจ็ด สี่ สามนะครับโอเคนะเนี่ยแค่นี้จบแล้ว อ่ะเดี๋ยวก็คูณเลขให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตคูณเลขทีละขั้นให้ดูนะครับอ่านะครับสักสองข้อนี้ละกันนะครับเออเนี่ยหมูอ่ะพี่ว่า เอ็น ซี อาร์ เอาจริงๆนะน้องนับจำนวนข้อเลยนะพี่ว่าข้อสอบที่ง่ายอ่ะมันเยอะกว่าข้อสอบที่ยาก แล้วไม่ใช่แค่โจทย์ในติวเตอร์นะครับไปทำรวมข้อสอบให้หมดเพราะพี่คัดมาให้หมดแล้วนะครับทุกข้อไม่มีตัดทิ้งเลยนะครับ ที่เคยออกข้อสอบในประเทศไทยไปทำให้หมดแล้วที่ตลกนะพี่ว่า เอ็น ซี อาร์ ไอ้พวกการเลือกการนับเงี้ย เหมือนกับความน่าจะเป็นเลยแต่น้องไปทำดูนะแล้วน้องจะพบอย่างหนึ่งจากประสบการณ์พี่ไอ้เรื่องการเลือกการนับความน่าจะเป็นเรียงสับเปลี่ยนเส้นตรงเรียงสับเปลี่ยนวงกลมเนี่ยเด็กส่วนใหญ่จะทำได้พอขึ้นความน่าจะเป็นปุ๊บเละ เออเจอทุกปีเลยและไอ้ที่เละๆนะบางคนนะไอ้การนับเนี่ยทำได้ครบเลยชุดหนึ่งพี่มีประมาณเกือบสองร้อยข้อทำได้หมด ไอ้พอเป็นไอ้ป๊อปอะความน่าจะเป็นปุ๊บทำไม่ได้เลยข้อแม้แต่ข้อเดียวพี่งงมากซึ่งมันเรื่องเดียวกันจริงไหมแค่จับมาหารกันเออเดี๋ยวเราไปทำดูก่อนนะใครที่ทำไม่ได้เยอะๆมาคุยกันใหม่เดี๋ยวกูจะด่าซ้ำพูดเหมือนในห้องนี่แหละแล้วเราเฮ้ยจริงด้วยแล้วก็จะทำได้หมดจากทำไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวจะกลายเป็นทำได้หมด ครับต้องด่าซ้ำก่อนจริงๆพูดไปแล้วแหละแต่มันก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับมันต้องแบบบ้องหูนะครับขี้หูแตกเนี่ยครับเออนะครับมันถึงจะลืมเอ้ยนะครับเออ ครูเลขพี่ขออนุญาตใส่ fac ก่อนนะครับหก สี่ สามเคยเรียนไหมครับข้างบนจะเป็นหก fac หารด้วยสาม fac แล้วก็สาม fac คูณกับเก้า สี่ ห้าข้างบนจะเป็นเก้า fac ส่วนบนลบล่างได้สี่ fac กับห้า fac ตัวสุดท้ายเจ็ด สี่ สามข้างบนได้เจ็ด fac ส่วนสี่ fac แล้วก็สาม fac นะครับที่เหลือน้องก็คูณเลขใช่ไหมก็กระจายนะครับฝึกคูณไป ข้อที่เป็นหมื่นเลยครับพี่คูณในใจก็รู้แล้วเป็นหมื่นพอ choice ทุก choice มันหมื่นหมด <laughs> จริงๆกูเมื่อกี้กูแอบดู choice หก fac มันก็คือหกคูณห้าคูณสี่จริงๆต้องคูณด้วยสาม fac ตัดเรียบร้อยหารด้วยสาม fac ก็คือสามคูณกับสองก้อนแรก ก้อนที่สอง เก้า fac โอ้โหมหัศจรรย์มากกลายเป็นเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกจริงๆต้องคูณห้า fac ตัดห้า fac ข้างล่างหารด้วยสี่ fac คือสี่ สาม สอง โอเคนะพี่ทำงี้ไปเลยนะเอนะครับสุดท้ายเจ็ด fac มันก็คือเจ็ดคูณหกคูณห้าจริงๆต้องคูณสี่ fac ตัดสี่ fac สาม fac คือสามคูณสองนะครับที่เหลือพี่ตัดกระจุยสาม สอง หกใช่ไหมอันนี้ตัดเลยดีป่ะ เอาสาม สอง หกใช่ไหมไอ้นี่สี่ตัดแปดได้สองไอ้พี่ว่าไอ้เก้าคูณใช่ไหมไอ้ตัวนี้พี่ว่าคุ้นๆใช่ไหมไอ้เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยยี่สิบหกอ่าตัวนี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบหกเออเห็นไหมคนครูบ่อยๆจะจำได้งั้นเดี๋ยวเวลานะสมมติน้องเอาโจทย์มาถามพี่ไปถามคนส่งคนสอนก็ตอบเร็วๆไม่ต้องตกใจนะเขาไม่ได้คูณ เขาจำได้ <laughs> เขาจำเหมือนกับเราเอาอะใช่ไหมเด็กประถมมาถามเราพี่พี่เจ็ดคูณหกเท่าไหร่เราตอบสี่สิบสองเด็กประถมอ้าปากค้างเฮ้ยทำไมคูณเร็วจังเด็กประถมต่อเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ใช่ไหมเจอเราเจ็ด หก สี่สิบสองซึมซึมเทพเทพ เทพพี่อะไรไม่มีอะไรนะครับเออคูณไหวก็จำได้ห้าสี่เท่าไหร่ ยี่สิบแปดสิบฮะ ห้าสี่นะครับพี่จะยี่สิบครบรอบนะครับน้องแปดสิบพี่ช็อกนะครับและสุดท้ายสาม สอง หกตัดเจ็ด ห้าได้สามห้าใช่ไหมครับเรียบร้อยนะครับตอบยี่สิบคูณร้อยยี่สิบหกคูณสามห้าโอ้โหคูณหมดเลยมั่นใจเลยครับหลักหน่วยเป็นศูนย์ใช่ไหมหลักหน่วยเป็นศูนย์เท่าไหร่นะ แปดหมื่นแปดพันสองร้อยโอ้แปลว่าคูณกันหมดแล้วใช่ไหมครับทำไมไม่บอกกูกูจะได้ตอบเลยนะครับตอบช้อยข้อ อ้าวตายแล้วนะครับตอบข้อสี่นะครับอ่ะโอเค น้องครับรบกวนนิดนึงทบทวนความรู้ให้ปกติใครเรียน เอ็น ซี อาร์ มากับพี่พี่จะบอกว่าอยากจะคูณแบบนี้คูณไปฝึกไปบ่อยๆพอคล่องแล้วก็เลิกใช้เงยหน้าใครจำได้กันบ้างครับถ้าเวลาเราเจอ เจ็ด ซี สอง ของจริงเราจะไม่เซอร์เบอร์มากระจายเป็น factorial ใช่ไหมครับเราสังเกตว่าถ้าเจอ เจ็ด ซี สอง เมื่อไหร่เราทำอย่างนี้ก่อนเยอะๆแล้วเราสังเกตว่าต่อไปนี้เจอ เจ็ด ซี สอง พี่อ่านว่าเอาเจ็ด คูณถอยหลังให้ครบสองตัวงั้น เจ็ด ซี สอง จะกลายเป็นเจ็ดคูณด้วยหกเข้าใจนะครับงั้น เจ็ด ซี สอง ก็เจ็ดคูณถอยให้ครบสองตัวหารด้วยสอง fac หารด้วยสอง fac งั้นก็หารด้วยสองแปลว่าข้อนี้คิดเลขเสร็จสับตอบเท่ากับ น้องครับสองตัดหกได้สาม เจ็ด สามกระป๊อกแดกรอบวงน้องครับยี่สิบเอ็ด เข้าใจนะครับเออแปลว่าถ้าพี่มีแปด ซี สามเอาฟังแปด ซี สามฝอยเหมือนเดิมเอาแปดคูณถอยหลังให้ครบสามตัวกลายเป็นแปดคูณเจ็ดคูณหกหารด้วยเข้าใจนะ หารด้วยสาม fac สาม fac ก็คือสามคูณสองเข้าใจนะครับและพี่เดาว่าภาพเนี้ยหลายคนทำเก่งๆเริ่มอยู่ในหัวเก่งไปกว่านั้นทำบ่อยๆมันจำได้บางคนแปด ซี สามตอบเลขเลยนะเออมันทำบ่อยจำได้เลขบางเลขมันจะทำบ่อยเลขบางเลขนานๆทำทีนะครับเออมันก็ลืมสาม สอง หกตัดกันเรียบร้อยแปด เจ็ดได้ห้าสิบหกใช่ไหมครับน้องเจอเก้า ซี สี่อย่างเงี้ยเลขจะเยอะมากใช่ไหมพอเก้า ซี สี่จะกลายเป็นเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกหารด้วยใช่ไหมครับถูกไหมเก้า ซี สี่คือเก้าคูณถอยให้ครบสี่ตัวและเอาสี่เนี่ยเป็น fac ก็จะเป็นสี่คูณสามคูณสองใช่ไหมครับสามคูณสองตัดได้หก สี่ตัดสองคูณไม่จะเก้า สอง เจ็ดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเข้าใจนะเออแปลว่าถ้าคุณครูเปรี้ยวถามเราเป็นสิบ ซี เจ็ดบางคนก็ซื่อแล้วเกินสิบ ซี เจ็ดเอาสิบคูณถอยเป็นเจ็ดตัวขี้พุ่งเลยนะครับใครเรียนมาจำได้สอนพี่หน่อยสิบ ซี เจ็ดมันจะไปบังเอิญเท่ากับสิบ ซี สามใครเรียนมาดีควรจะรู้ว่าข้างล่างถ้าบวกกันแล้วเท่ากับข้างบนเอาเจ็ดบวกสามเป็นสิบเท่ากับข้างบน เอ็น ซี อาร์ จะมีค่าเท่ากันโอเคนะครับอุ้ยข้อสอบบางปีออกแค่นี้นะเงี้ยเงี้ยสิบอะไรอะสิบ ซี เอ็น บวกไม่ใช่สิบ ซี เอ็น เท่ากับสิบนะครับ ซี อาร์ สำคัญไหมแล้วข้อสอบถามว่า N บวก R เท่าไหร่แล้วเด็กไปทดอะมีนะสิบแฟกหารด้วยมึงเพอเจอร์อะถ้ามันเท่ากันอย่างเงี้ย N บวก R เท่าไหร่ ก็สิบก็จบเข้าใจนะแล้วเด็กบางคนมาถามมาจากไหนนะครับต้องถามว่ามึงมาจากไหนนะครับไอ้เมานะครับงั้นสิบ สี่ เจ็ดก็คือสิบ สี่ สาม สิบ สี่ สามขอเลยบางคนเจอสิบ สี่ สามตอบเลยเท่ากับสิบ สี่ เจ็ดกูข้ามทิ้งเลยนะครับข้างบนเป็น สิบคูณเก้าคูณแปดหารด้วยสามคูณสองใช่ไหมสามไปตัดเก้าได้สาม สองไปตัดแปดได้สี่ สี่ สาม สิบสองคูณสิบตอบร้อยยี่สิบมาเล่นเกมมา เอ็น ซี อาร์ พูดปุ๊บตอบปั๊บ ไม่ใช่ไหมทำโจทย์แล้วกันนะครับไม่ก็ทำโจทย์เลยนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเสียเวลาเนาะโอเคได้มีปัญหา <coughs> ข้อสาม อ่ะมามาข้อสามข้อสาม อ่านะครับโอ้ข้อสามนี่นะออกข้อสอบมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วออกซ้ำซ้ำซักซากเด็กไทยทำไม่เป็นโอ้ยตายเลย อ่ะทำมาเร็วๆเราเหลืออีกหลายแบบฝึกหัด ตรงไหนส่วนไหนง่ายพี่ทวนไวๆนะน้องเออนะใครไม่เคยเรียนจดไว้ ใครเคยเรียนแล้วก็ถือว่าทบทวนเอ้ยเรายังจำได้เว้ยเออไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ข้อที่สาม เอาหรือยัง ในการแข่งขันฟุตบอลฤดูกาลหนึ่งมีทีมเข้าร่วมแข่งขันเจ็ดทีม จัดแข่งแบบพบกันหมดเอาละครับมีทีมเข้าร่วมแข่งขันเจ็ดทีม จัดแข่งแบบพบกันหมดนะครับกลัวน้องบางคนนี่ไม่รู้ว่าจัดแข่งแบบพบกันหมดแปลว่าอะไรในวงเล็บเขาก็เลยแปลว่าแต่ละทีม ต้องลงแข่งกับทีมอื่นทุกทีม ละเอียดมากนะครับแสดงว่าเขาเขาเผื่อเขาเผื่อบางคนไม่รู้นะจะต้องจัดการแข่งขันนะครับทั้งหมดกี่นัดใช่ไหมถ้าคนจำได้พี่มีทีมทั้งหมดเจ็ดทีมพี่วาดรูปเจ็ดทีมนะครับมันเยอะไปพี่ขอเหลือสี่ทีมเงยหน้าถ้ามีทีม A B C D แปลว่าเหลือแค่สี่ทีมจะได้อธิบายง่ายๆแข่งแบบพบกันหมดแปลว่าน้องครับทีเช่นทีมไหนเจอทีมไหน A ไปเจอกับ B ใช่ไหมถ้าจัดแข่งฟุตบอลทีม A เจอทีม B เจอทีม C กูไม่รู้จะเตะโกข้างไหนเข้าใจไหมครับเออแต่ไม่แน่เนอะสร้างสรรค์เนอะทำทำเป็นเป็นสนามสามเหลี่ยมแล้วมีโกสามด้านเนาะ เออแล้วก็แข่งฟุตบอลแบบ Royal Battle ลุยแม่งเละเลยเตะใครก็ได้ใช่ไหมสรุปเตะกรรมการอะไรเงี้ยนะครับเออใช่ไหมกูว่าอย่างเงี้ยเออจริงๆก็ทำก็ก็จะดีเนาะเออควรจะเป็นกีฬาที่หัวกันสนุกละงานเนี่ยนะครับเออแปลว่าปกติเวลาเราจะจัดฟุตบอลใช่ไหมแบบพบกันหมดแมตช์แรกจัดใครเตะกับใคร A เตะกับ B ใช่ไหมครับแล้วถามว่าเวลา A เตะกับ B เปลี่ยนใหม่เป็น B เตะกับ A เหมือนกันไหม ใช่ไหมมันก็เหมือนกันใช่ไหมครับงั้น A B กับ B A ถือว่าเหมือนกันนอกจาก A เตะกับ B A เตะกับใครอีก สี่ A เตะกับ D แปลว่ามีทั้งหมดสี่ทีมเราเลือกทีมมาเพื่อจัดการแข่งขันครั้งละกี่ทีมสองถูกไหมครับดังนั้นถ้ามีสี่ทีมเลือกจัดการแข่งขันมาทีละสองก็จะกลายเป็นสี่ สี่ สองแต่ข้อนี้มีกี่ทีม เจ็ดทีมน้องครับไม่รอช้าเนาะเออดูท่าทางเราเคยเคยเรียนอยู่เนาะยังจำได้อยู่นะแปลว่าทั้งหมดเจ็ดทีมช่วยพี่อยากจะจัดการแข่งขันฟุตบอลครั้งละหนึ่งแมตช์หนึ่งแมตช์ประกอบกี่ทีมสองแปลว่าข้อนี้ครับตอบเจ็ด สี่ สองจบเลยครับเจ็ด สี่ สองถ้าพี่ไม่ทดตรงนี้ขอเป็นจำนวนเต็มนึกในหัวได้ใช่ไหมเพราะเจ็ด สี่ สองคือเจ็ดคูณหกส่วนสองพอเจ็ดคูณหกส่วนสอง สองไปตัดกับ คิดก็ได้เขียนก็ได้ทำไมต้องทำหน้าข่มขู่กูอย่างนี้ด้วย ใช่ไหมอะไรนะ ข้างๆอ๋อข้างๆได้ยี่สิบเอ็ดวันหลังนะตอบข้างๆนะครับ โอ้คนเราอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ หน้าด้านที่สุดนะครับอ่านะครับตกลงตอบยี่สิบเอ็ดนะครับเพราะว่าข้างๆนะครับอ่า ข้อสี่แล้วทำไมเขาต้องเว้นที่ไว้เยอะขนาดนี้ ใช่ไหมแล้วแล้วไอ้บางบทนะไอ้บางบทนะโจทย์เยอะมาก จิ๋มเดียว ให้ที่จิ๋มเดียวคือคือคนที่เว้นที่อ่ะไม่ใช่คนสอนนะครับปกติอย่างพี่ทำชีตอย่างเงี้ยพี่ก็จะเขียนแค่จะเอาข้อไหนบ้างวางตัวไหนแล้วก็เรียงลำดับให้นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าต้องเว้นกี่ enter ไงแล้วก็ป้าเขาเป็นคนเว้นให้ นึกออกไหมป้าที่พิมพ์อ่ะนะครับก็จะเว้นเว้นนะครับเออก็เลยไม่คนสอนไม่ได้เป็นคนเว้น นะครับเราก็เลยกลายเป็นว่าตอบแค่เนี้ยไม่งั้นเวลาน้องจดใช่ไหมเราก็ใส่เจ็ดใหญ่ๆเลย ใช่ไหมเดี๋ยวเผื่อว่าเออ เซเว่นจะเรียกเราเป็นสปอนเซอร์นะครับเซเว่นซีสองอะไรเงี้ยนะครับเออนะครับ ตอบยี่สิบเอ็ดจบดูเนี่ย เนาะที่เหลือทำอะไรดีอะ วาดรูป มีใครแม่เวลาไปสอบที่โรงเรียนทำข้อสอบไม่ได้ก็วาดรูปเล่น มีไหมเอาไอ้ทำทำเสียงนี่คือเยอะเลยเหรอ ในชีวิตพี่เลยนะไม่เคยวาดรูปเล่นในข้อสอบเลยเพราะว่าสอบทีไรเนี่ยก็ไม่ค่อยจะทันเวลาอยู่แล้วว่าก็ทำมันเต็มที่ นะครับ แล้วเวลาตอนเรียนมหาลัยเงี้ยส่วนใหญ่เป็นข้อสอบเขียนใช่ไหมอาจารย์เขาชอบมาแซวว่าเนี่ยอย่ามาเขียนเลยนะขอร้องคะแนนไม่ต้องมาเขียนเลยนะแบบ please อาจารย์ขาหนูจะตายแล้วหนูจะ F อาจารย์ต้องอะไรเงี้ยเราก็นึกว่าอาจารย์พูดเล่นนะครับพอพอไปขอดูไอ้ answer sheet อะไอ้ไอ้ตัวตัวกระดาษคำตอบนะครับของอาจารย์คนเขียนเยอะมากครับ เขียนเยอะมากเลยครับเยอะจนน่าตกใจอะนะครับเออจนทุกวันนี้นี่อย่างเพื่อนพี่เนี่ยเป็นอาจารย์มหาลัยนะครับเวลามีเด็กมาขอคะแนนแล้วเขียนใส่ข้อสอบรู้ไหมมันทำยังไงถ่ายรูปแล้วลงอัพลงเฟซ ครับเซ็นเซอร์ไม่ไม่เซ็นเซอร์ชื่อด้วยครับแล้วก็ด่าลงเฟซเลยอะครับเออใครใครที่เรียนวิชามันนะแล้วก็มานั่งเขียนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบประมาณว่าแบบเนี่ยตอนเรียนนะให้เรียนไม่เรียนที่อย่างเงี้ยมาขอกงขอเกรดมันก็ใส่เละเลยนะครับโอ้ยมันมากนะครับเออ <coughs> บางคนก็วาดรูปแบบโอ้โหก้มกราบอย่างเงี้ย แบบโอ้ยสุดๆอะเด็กไทยอะนะครับตกลงมึงจะเรียนวิชาอะไรวะแล้วเพื่อนพี่สอนคณะวิศวะอย่างเงี้ยแบบโอ้ยตายตายตายนะครับตกลงมึงจะเรียนคณะจิตรกรรมไงฮะ แต่แบบเด็กบางคนก็น่าเห็นใจนะเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเรียนติดแค่วิชาเดียวไม่จบพอไม่จบเนี่ยมันก็ไม่จบปีหน้าเนี่ยต้องมาลงเรียนเหลือแค่วิชาเดียวจะจบแล้วเพื่อนรับปริญญาแล้วตัวเองเหลือวิชาเดียวนะครับแล้วบางทีเกรดเฉลี่ยไม่ถึงก็จะไปขออาจารย์ ซึ่งจริงพวกเนี้ยน่าจะให้อยู่สักหลายปีนะครับก็รู้ว่าตัวเองไม่จบทำไมไม่เรียนให้มันหนักๆใช่ไหมสุดท้ายก็ใช้แผนขอนะครับเออนะครับ อ่ะข้อสี่ บางคนก็ขอบ้างนะครับ ข้อสี่ต้องการเลือกสมาชิกสี่คน